อีกแล้วแม่ขัน อ้าว จริงๆแล้วก็ติดน้องน้ำมนต์อ่ะพอมาเจอ โอ้โห ลูกสาวคนโต ไม่กลับบ้านอีกแล้วครับ <laughs> สาวคนงามอาบน้ำวันละสามรอบนะ สุขของคุณแม่นะครับ มันคือความสุขของคุณแม่โอ้โหโอ้โห เอามองหาลูกไม่เจอละทีนี้เอาเอาเอา ลูกหนูอยู่ไหน เอา เอาเสร็จเลยทีนี้ เอาหาโมเฮไม่เจอ เอาเอา ดูครับเดินหาลูกสาวครับเดินหาลูกสาวครับ โอ้ยโอ้ยลูกสาวหนูอยู่ไหนอะ โอ้โหตามหาจนเจอครับอือหือความรักของคุณแม่มีต่อลูก ห่วงทั้งเพื่อนห่วงทั้งลูกสาวครับนี่ อือหือ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับโอ้ยอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับรีบวิ่งเลยนะนี่แม่ขันของเรารีบวิ่งตาม น้อง น้ำมนต์นะครับโอ้ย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 เบาๆหน่อยแม่ขันเบาๆหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตามน้องน้ำมนต์ครับรีบแซงเลยแซงเลยมาทีหลังดังกว่าแซงเลย เออเออกลัวกลัว <laughs> ไม่จริงนี่วะ เนาะ เอาเอา เอา เอาละสิ มาเจอลูกสาวคนโตอีกแล้วแม่ขัน อ้าว จริงๆแล้วก็ติดน้องน้ำมนต์อ่ะพอมาเจอ โอ้โห ลูกสาวคนโต ไม่กลับบ้านอีกแล้วครับ โอ้ยแม่คุณเอ้ยนี่ โอ้ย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  เอาสิกลับบ้านได้อีกบ่เนาะบ้านนี่แม่ขันบ้าน โอ้ยดู เอาอีกแล้ว โอ้ยหนอ ไม่ได้กลับบ้านอีกแล้วแม่ขันเอ้ย ลูกเยอะซะเหลือเกินนะเนี่ย ลูกสาวเยอะแยะเลย โอ้โห ตามลูกไปอีกแล้วครับ อยู่ไม่ได้แล้วแม่ขัน ต้องวิ่งตามลูกสาวอีกแล้ว เมื่อกี้อาบน้ำเจอน้องน้ำมนต์ อาบเสร็จจะกลับบ้านกับน้องน้ำมนต์ แต่พอมาเจอน้องโมแฮรีบวิ่งกลับมาคืนอีกอ่ะ โอ้โอ้ย ปั่นป่วนเลยแม่ขัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบาเบาเบาๆดูดูกลัวไม่ทันลูกสาวดู สาวคนงามอาบน้ำวันละสามรอบนะ โอ้โหโอ้โหโหโหเซียนภูผาครับ อือหือลอยน้ำครับ โอ้โห นักประดาน้ำภูผาวันนี้มาลงน้ำรอบสองครับแม่ขัน มีภูผา ทองคูณ อุ๋งหญิง แม่โบ โมแฮ บัวทอง มันก็ไม่ขันนะครับ สาวคนงามอาบน้ำวันละสามรอบครับผม
ปัญญาหนักมาก มันได้ภาพมาล่างไว้สั่งเขา ว่าเต่าเขียน ว่าได้คนหายคนสั่งเลย
วิถีชาวช้างครับดูครับ ความสุขของแต่ละเชือก ความสุขของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับ ดูครับ น่ารักที่สุด อือหือ มาอยู่นี่ก็มีลูกสาวสองคนเลย อุ๋งอิงกโมแฮครับ
แม่ขัน ควรหายไปใช้แล้ว
ผู้บ่าวหล่อ พลายบัวทอง กับความมอสนะครับ โอ้ยนี่นี่นี่ดูดูครับ อือหือ หยอกเย้าเอาอกเอาใจกันเหลือเกิน โอ้โห ดูออดอ้อน คือความสุขของคุณแม่นะครับ มันคือความสุขของคุณแม่ โอ้โห โอ้โห
สั่งไง
เอาแล้วเพื่อนสาวมาอีกแล้ว <laughs> แม่ขันจะเอาใครดีจะเอาเพื่อนสาวแล้วเอาลูกสาวเนี่ย โอ้ยโอ้ยห่วงทั้งเพื่อนห่วงทั้งลูกสาวดูสิ โอ้ เอาแล้วแม่ขันเอ้ยดูครับ โมแฮก็ตามแม่อย่างเดียวครับ แม่ขันก็ตามเพื่อน <laughs> โอ้โหห่วงทั้งลูก ห่วงทั้งเพื่อน ทำไงกันดีอะแม่ขัน <laughs> แม่ขันโอ้ยเนาะ จะเอาใครกันดีนะ อือหือมุดครับ โอ้โหเกาให้เพื่อนด้วยอือหืออือหืออือหือ ไม่เอาลูกละทีนี้เจอเพื่อนไม่เอาลูกละ <laughs> ไม่ขัน เอามองหาลูกไม่เจอละทีนี้เอาเอาเอา ลูกหนูอยู่ไหน เอา เอาเสร็จเลยทีนี้ เอาหาโมเฮไม่เจอ เอาเอา ดูครับเดินหาลูกสาวครับเดินหาลูกสาวครับ โอ้ยโอ้ยลูกสาวหนูอยู่ไหนอะ โอ้โหตามหาจนเจอครับอือหือความรักของคุณแม่มีต่อลูก ห่วงทั้งเพื่อนห่วงทั้งลูกสาวครับนี่ อือหือ โอ้ยเนาะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะทำอะไร <laughs> คุณแม่ก็ยังรักหนูเหมือนเดิมนะเนี้ย
แอดมินก็ไหมเตะอะไร อยากไปแอดมินเขาเนี่ย เดี๋ยวนั่งใจเลยวะ
ภูผาก็เจอสาวครับ <laughs> เจอสาวใหญ่เป็นไง โอ้แอบจุ๊บแก้มด้วยแอบจุ๊บแก้มด้วยโอ้โห ภูผาเจอสาวใหญ่แอบจุ๊บแก้มด้วย เป็นไงหอมหรือเปล่า <laughs> มีอ่อนด้วยครับ
ขาบนแล้วนี่ ว่างั้นอยากกินวะ
เกยแล้ววะเนี่ยขึ้นแล้ว <laughs> นี่ภูผาภูผาเจอสาวใหญ่ อือหือ ดูความ ความรักอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เราจะได้อยากช่วย
ลูกก็อยากจะจีบสาวคุณพ่อก็ห้ามอยู่นั่นน่ะ โอ้ยเนาะ
เอาเลยเอาเลยเผาเลย
ไปเถอะ ความรักมันไม่มีขีดจำกัดเด้ควันวัน <laughs>
เอาเฮ้ มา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  มา มานี่เน่เน่ ไปมา
ภูผาก็อยากกอดแม่ขันครับ รักแม่ขันครับ อืม แม่ขันก็หืมออดอ้อนกันซะเหลือเกิน แม่กับลูกคู่นี้ คงจะรักโมเฮมากครับ ขนาดเพื่อนก็ยังทิ้งมา ลูกสาวเขาก็เรียกดีเหลือเกิน คุยชวนคุยตลอด อ่ะ ไปหาใครอีกล่ะ โอ้ยเนาะ มาหาอุ๋งอิง อ้าว ไปหาแม่มูล แต่ไม่ยอมครับ กลับไปหาลูกสาว โมแหเหมือนเดิมครับ <laughs> นี่ครับ ความรักของคุณพ่อ ความรักของคุณแม่มีต่อลูกนะ น่ารักมากๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ในไลน์หน้าเด้อ สำหรับไลน์นี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ
โอ้วันนี้แม่แก้วก็เตรียมมาว่าแม่แก้วอะ
สวัสดีครับผม